ฝึกปฏิบัติ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่พึงแก่การกระทำคือความเพียร ความเพียรในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยความเพียรเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุด ความเพียรคือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จต่อการทำความเพียรภาวนาคือจุดเริ่มต้น สิ่งสำคัญในการที่เราปฏิบัติจุดประสงค์เราปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อพ้นจากความทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติแต่เราไม่ได้มีเจตจำนงหรือเจตนาในการพ้นจากความทุกข์หรือเดินหนีจากความทุกข์เราจะไม่มีเหตุ ความปรารถนาในการจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่ได้มีเจตจำนงหรือเจตนา เพื่อจะเดินจากการพ้นทุกข์ <coughs> ทีนี้ปัญหาคือเมื่อเราทุกคนมีความทุกข์ เราต้องหาวิธีการในการพ้นให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากความพ้นทุกข์ให้ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยจึงอุบัติขึ้นในโลก เพื่อที่จะมาแก้ไข ความทุกข์ ความทุกข์เหล่านี้ถ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ได้คือการเกิดการแก่การเจ็บการตาย วันที่พระองค์ทรงออกบรรพชาอุปสมบทเนี่ยตัดสินใจบวชในครั้งแรกเพราะพระองค์ทรงเห็นเทวทูตคือการเกิดการแก่ การเจ็บการตาย แล้วก็ สมณะ เมื่อพระองค์ทรงเห็นเทวทูตทั้งหมดแล้วเนี่ย พระองค์ก็เลยตัดสินใจออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรมคือความพ้นทุกข์ จนพระองค์เนี่ยได้ วิธีการในการแก้ไขความทุกข์ในชีวิตปัจจุบันได้ ด้วยการมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินตามมัชฌิมาปฏิปทาคือหลักทางสายกลางมรรคมีองค์แปด พระองค์จึงเริ่มต้นในการสอนมรรคมีองค์แปดแล้วคนที่พระองค์ไปสอนคนแรกเนี่ยกลุ่มแรก5คนแรกคือปัญจวัคคีย์ทั้ง5เมื่อพระองค์เดินไปสอนเนี่ยทำไมถึงเลือกคนที่เป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก่อนเพราะ5คนเนี่ยมีอินทรีย์บารมีแข็งกล้า ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน มันก็คล้ายๆกับจะทดสอบครั้งแรกนะว่าธรรมะของพระองค์เนี่ยใครมันจะสามารถรู้ตามได้เร็ว พระองค์ก็เห็นว่าคนที่เป็นพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นหรือผู้ที่ทรงฌาน ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยมีฌานเป็นที่ตั้ง มีหมดอ่ะไประดับอรูปสัญญากันเท่านั้นแหละเพราะเก่งสมาธิมาก ก็เลยตัดสินใจสอนกลุ่มนี้ก่อนเพราะเป็นกลุ่มที่สอนแล้วเนี่ยจะเข้าใจแล้วบรรลุธรรมได้เร็วที่สุดเพราะมีบาทฐานของฌานคือความเพ่งหรือความสงบเนี่ยเป็นที่ตั้ง ก็เลยเริ่มสอนพอเวลาสอนปุ๊บก็ไล่ตามธรรมอริยสัจสี่ ให้ฟังปัญจวัคคีย์ก็ทยอยกันบรรลุธรรม ทยอยบรรลุเป็นดวงตาเห็นธรรมทยอยบรรลุกันเป็นพระโสดาพระสกทาพระนาคา ทะลุไปเป็นพระอรหันต์ค่อยๆบรรลุธรรม แต่เหตุปัจจัยที่มันทำให้เราบรรลุธรรมได้พระองค์ทรงบอกบาทฐานแรกคือสมถะและวิปัสสนา สมถะเนี่ยมันคือความเพ่งใช่ไหมแปลว่าเพ่ง ความหมายคือเพ่งให้อะไรอ่ะให้มันสงบ สงบจากอะไรกามพยาบาทเบียดเบียนอาจารย์พูดย้ำหลายครั้งว่าต้องสงบจากกาม สงบจากความอาฆาตพยาบาทสงบจากการเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้าน นั่นหมายความว่ามันต้องสงบจริงๆศีลเนี่ยเป็นเบื้องต้นของสมาธิ กามพยาบาทเบียดเบียน คนจะมีสมาธิตั้งมั่นได้อะ ถ้ายังมีกาม มันจะสามารถสงบได้ไหมล่ะ มีกามหมายความว่าอะไรมันอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากได้แล้วมันอยากมากอะความอยากมันฝังใจมาก พอเวลาความอยากมันฝังใจมากเกิดอะไรขึ้นเวลานั่งสมาธิ ความอยากนั้นอะมันก็จะฝังรากเข้าไปในสมาธิของเราสงบไหมล่ะมันก็ไม่สงบเพราะอะไรมันกำลังอยากอยู่ อยากได้อยากมีอยากเป็นความอยากก็ประดังพรั่งพรูเข้ามาในขณะที่เรากำลังนั่งสมาธิหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพูดหายใจออกโทก็คิดไปแล้วพรุ่งนี้จะกินอะไร ไอ้ของที่เราไปดูไว้อยากได้มันจังเลยเนี่ยมันจะเริ่มคิดแบบนี้แล้ว ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราต้องตัดกามเนี่ยไม่ใช่ไปตัดในสมาธิต้องตัดตั้งแต่ข้างนอกสมาธินี่ตัดตั้งแต่ข้างนอก พยาบาทคือความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย ในใจเราอ่ะมันจะมีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ให้อภัยใครทะเลาะเบาะแว้งเกลียดชังต่อคนอื่นตลอดเวลา อาจจะถามว่าเวลานั่งสมาธิมันจะไม่คิดเรื่องนี้เหรอ คิดทำไมมันจะไม่คิด ไปด่าทอต่อว่ากับชาวบ้านเขาตรงนู้นตรงนี้ไปเถียงกับคนนู้นคนนี้ ไปสร้างเหตุปัจจัยของความโกรธความแค้นความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลมากมาย สุดท้ายแล้วมันไปนั่งสมาธิมันจะคิดไหมคิดแล้วมันจะตัดออกยังไงอ่ะมันก็ตัดออกไม่ได้ เบียดเบียนใจมีแต่การทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากปากก็ด่าชาวบ้านเขาตลอดเวลาเถียงกันทะเลาะกับชาวบ้านตลอดเวลาทำร้ายชาวบ้านตลอดเวลาขัดแข็งชาวบ้านตลอดเวลาขัดแข้งขัดขาชาวบ้านนินทาว่าร้ายชาวบ้านตลอดเวลา คำถามคือถ้ามันพูดแบบนี้เป็นประจำมันฝังจากใจไหมฝังจากใจเวลาไปภาวนาล่ะใจมันก็จะอยากเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นตลอดเวลาหาแต่วิธีการคิดว่าเราจะเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นยังไง <coughs> มันก็เกิดปัญหา ปัญหาคือเวลาไปภาวนา ความสงบระงับจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้เพราะเกิดจากเหตุปัจจัยภายนอกมันสงบไม่ได้ ดังนั้นการที่เราจะสงบเนี่ยไม่ใช่อาศัยแต่การนั่งสมาธิ พุทโธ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 หรือรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเราจะไปหวังแค่เจตจำนงตัวนั้นตัวเดียวไม่ได้ แล้วจะบอกว่าไอ้การทำแบบเนี้ยมันทำให้เราสงบลงหนอสงบลงหนอมันไม่สงบหรอกเพราะอะไรในชีวิตประจำวันเรามันไม่สงบ การฝึกสมถะวิปัสสนาหรือการฝึกเนี่ยมันจะต้องฝึกทุกวัน ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ใช่อิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งไม่ใช่การภาวนาคือการไปนั่งสมาธิหายใจเข้ารู้อย่างเดียวการที่เรากำลังพูดคุยกับคนอื่นก็ต้องฝึกสมาธิ การที่เรากำลังจะกินข้าวก็ต้องฝึกสมาธิฝึกให้มันจดจ่ออยู่ในอารมณ์อันเดียวมีสติโฟกัสอยู่แค่จุดใดจุดหนึ่งไม่ไปคิดอย่างอื่นรู้อยู่แค่ตรงนี้จุดเดียวไม่ไปรู้อย่างอื่น คือมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกาย ดังนั้นเวลาเราจะไปด่าคนอื่นถ้าไม่เราสติอยู่กับกาย ความคิดที่จะด่ามันก็เกิดขึ้นไม่ได้ทีนี้เราก็จะยุติการด่าไปการด่านั้นการเบียดเบียนนั้นด้วยการด่าก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อการเบียดเบียนการเดือดร้อนเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันไม่ได้เวลาไปนั่งสมาธิมันจะมีอะไรให้คิดนะ ไม่มีนะมันไม่รู้จะคิดอะไรเพราะอะไรมันไม่สร้างเหตุปัจจัยในแต่ละวัน ดังนั้นในวันหนึ่งคืนหนึ่งเราอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยให้มันกลับมาทำให้เราเนี่ยคิดบ่อยๆซ้ำๆนี่อย่างเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาอยู่เนี่ยถ้าอาจารย์เอาเรื่องนี้มาฝังในใจเพราะมันเกิดเหตุปัจจัยแล้วใช่ไหม ถ้าอาจารย์เอาเรื่องนี้มาฝังในใจเวลาจะภาวนานะคิดไหมนะมันจะหาแต่ทางคิดสารพัดจะคิด เวลาไปไหนมาไหนมันจะกังวลตลอดเวลา แต่ช่วงนี้อาจารย์เหนื่อยไงเวลานอนก็เลยหลับเลยไม่ได้มีเวลาที่จะนอนไม่หลับเพราะมันไม่มีเวลาให้นอน ดังนั้นเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพยายามทำอะไรหลายคนเนี่ยพยายามบอกโอ๊ยทำไมมัน ร่างกายมันผอมจังเลย ดูสู้เซียวซิเซียวเดี๋ยวก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บตามมาทีหลัง มันเป็นเรื่องของหลักการปฏิบัติ เรารู้ไหมว่ากามราคะเนี่ยมันจะตัดออกได้เนี่ยคือมันไปหลบอยู่ในฌาน ต้องอาศัยกำลังฌานเป็นตัวตัดกามราคะ ในขณะที่เราเป็นฆราวาสเนี่ยเราอยากจะดับกามราคะลงเนี่ย ที่เราไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับมันมากก็ต้องอาศัยวิธีการทำให้ตัวเองเนี่ยอ่อนล้า พอเวลาร่างกายอ่อนล้าจิตจะแข็ง เมื่อจิตแข็งเนี่ยแต่ร่างกายอ่อนล้าเนี่ยไอ้ความรู้สึกกามราคะจะดับ เพราะอะไรเพราะร่างกายไม่มีเวลามาคิดเรื่องนี้แล้วมันเหนื่อยมันวันหนึ่งมันไม่ทำอะไรแล้วมันภาวนาแล้วก็นอน เรื่องกามราคะมันเลยตีไม่ขึ้น เพราะว่าอะไรมันไปตัดเอาออกเรื่องอื่นมันไปใส่เรื่องอื่นกินข้าวน้อยไอ้เรื่องกามราคะก็น้อย ยิ่งพักผ่อนน้อยไอ้เรื่องกามราคะก็น้อยเพราะอะไรมันเอาเวลาไปนะหลับมันจะเอาเวลาไปหลับมันจะเอาเวลาไปพักผ่อนอย่างอื่นมันไม่คิดถึงเรื่องอื่นแล้วความคิดต่างๆจะน้อยลงเรารู้ไหมว่าร่างกายอ่อนเพลียเท่าไหร่ ร่างกายเนี่ยขาดไม่ใช่ขาดอาหารนะคือหมายความว่ามันล้าแต่ไม่ใช่ว่าเราไปสร้างเหตุปัจจัยของความล้านั้นนะ ไม่ใช่ว่าเราไปทำให้ตัวเองทรมานร่างกายไม่ใช่เราต้องรู้จักประมาณความพอดิบพอดีของร่างกายว่าต้องประมาณไหนต้องเท่าไหร่ เรายังมีกำลังเข้มแข็งอยู่เหมือนเดิมแต่คำว่าล้าในบริบทนี้เนี่ยอย่างอาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์ยังทนอยู่ได้มันไม่ใช่ว่าโอ้โหทรมานจะเป็นจะตายขนาดนั้นมันไม่ใช่ เรายังแข็งแรงปกติดีอยู่ แต่ปัญหาคือไอ้คำว่าอ่อนล้าเนี่ยมันช่วยตัดกามราคะความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะตัดออกความคิดที่มันไม่จำเป็นต่อชีวิตมันก็จะตัดออกเพราะอะไร พอเวลามันจะคิดมากว่าเวลาไปนอนดีกว่าสุดท้ายได้คิดไหมไม่ได้คิดหลับอีกแล้วพอเวลามันตื่นขึ้นมามันก็จะเริ่มคิดสักพักหนึ่งคิดไปคิดมาร่างกายมันอ่อนล้าอีกแล้วทำยังไงกลับไปนอนต่อเหมือนเดิมเพราะอะไรมันเหนื่อย ดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเราทำไมก็ผอมกันจังเลยเพราะก็ตัดอาหาร บางรูปช่วงเข้าพรรษาเนี่ยผ่อนอาหารหนักมาก3 วันไม่กินเลย3 วันไม่ฉันเลยเพราะอะไรเร่งความเพียร แล้วในระหว่างนั้นเนี่ยกามราคะจะตีขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะอะไรมันล้าจะแบบวันๆนั่งอยู่เฉยๆเงี้ยก็จะหลับอย่างเงี้ยมันไม่มีเวลาเอาไปคิดเรื่องกามราคะเลย เนี่ยเรียกว่าการตัดอย่างหนึ่งสามารถตัดได้เป็นวิธีหนึ่งนะ เรียกว่าเนสัชชิกบางคนไม่นอนบางคนนอนน้อยเพื่อให้กามราคะเนี่ยมันเบาบางลงนอนน้อยลงก็จะไม่มีเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ส่วนเราจะทำยังไงดีล่ะก็หลบเข้าไปในฌานอีกวิธีหนึ่งคือหลบ การหลบเข้าไปในฌานหลบทำยังไงรู้ลมหายใจ แล้วดับนิวรณ์ห้าให้ได้ก็คือกามพยาบาทเบียดเบียนเมื่อกี้นี้ที่พูดไป อาจารย์เคยอธิบายไปแล้วคือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจาวิจิกิจฉา กามฉันทะความพอใจในกามทั้งหลาย ถ้าเรายังพอใจในสิ่งมีสิ่งเป็นต่างๆพอใจไปหมดทุกเรื่องไม่ยอมตัดออกบ้างไอ้กามฉันทะตัวเนี้ยเวลาไปนั่งสมาธิมันก็จะไปพอใจทุกอย่าง พยาบาท กามฉันทะพยาบาทความอาฆาตพยาบาทบ้านร้ายเบียดเบียนต่อคนอื่นถ้ายังให้อภัยคนอื่นไม่ได้ยังวางอภัยคนอื่นไม่ได้ยังไม่รู้จักเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกเวลาไปภาวนานิวรณ์ห้ามันก็ตัดไม่ได้ เราจำไว้นะคนที่มักโกรธมักแค้นมักเจ็บมักอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมักไม่ให้อภัยกับบุคคลอื่น พวกเนี้ยเข้าฌานไม่ได้มันยากเพราะอะไรมันไม่สงบ มันมีแต่จิตอาฆาตพยาบาทมาดร้ายปรามาสว่าร้ายคนอื่นตลอดเวลาเมื่อวานอาจารย์ไป ออกรายการท็อปนิวกับหลวงตาสินทรัพย์ แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปบ้านดอกบัวคู่แต่อาจารย์เนี่ยตามไปทีหลัง หลวงตาท่านบรรยายตอน6 โมงอาจารย์ไปถึงตอนทุ่มหนึ่งเพราะว่าติดภารกิจก่อนหน้านั้น แล้วหลวงตาเหมือนท่านพูดมามันมีคนตั้งคำถามผู้หญิงคนหนึ่งกลุ่มพวกเรานี่แหละ เขาบอกว่าตั้งแต่ มาฟังอาจารย์เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยรู้จักเขาเคยปรามาสหลวงตาสินทรัพย์ แล้วเขาก็เลยพูดว่าตั้งแต่เขามารู้จักคนตื่นธรรมเนี่ยอาจารย์